สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Altis นะครับตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับเป็นล้อเรียกได้ว่าก็เป็นตัวตรงรุ่นของเขานะครับตัวนี้จะเป็นล้อออกโทนสีเข้มหน้าเงาแล้วก็ฝาดำ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเป็นล้อติดรถเลยนะครับหน้าตาของมันนะครับจะเหมือนกับล้อติดรถของ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ ทุกประการ นะครับที่เป็นขอบ สิบหก นิ้วลายเดียวกัน นะครับลายเดียวกันเลยต่างกันที่เฉดสีข้างในนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับชัดเจนนะนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับอ่าขอบสิบหกกว้าง หก นิ้วครึ่ง นะครับแล้วก็ออฟเซ็ตตัวนี้นะครับที่ผมดูให้ออฟเซ็ตตัวนี้ อยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับออฟเซ็ตสามสิบเก้านะอ่านะครับผมผมให้ดูเลยนะครับสวยงามชัดเจนนะนะครับล้อตัวนี้นะครับผมก็ turn มากับคุณลูกค้านะครับอันนี้กราบเรียนกันตรงๆนะครับพอล้อพอดีเราก็ซื้อมาขายไป นะครับ turn เข้าขายออกนะครับก็ เป็นล้อที่พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ใช้ได้จริง นะครับล้อทุกล้อเราตรวจสอบมาเรียบร้อยลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพง นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ